วันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสองแผนได้แก่แผนหุ้น หกสิบห้า และแผนหุ้นต่างประเทศ เพื่อดูว่าแผนทั้งสองนี้มีตัวไหนที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้มากกว่ากันในระยะเวลาที่เท่ากันนะครับ โดยวิธีการคำนวณเนี่ยเราจะคำนวณโดยใช้สถิตินะครับ โดยที่เรานำราคาย้อนหลังนะครับมาลงตารางนะครับดังกล่าวนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นราคาของแผนหุ้นต่างประเทศ แถบที่สองคือเป็นแผนหุ้น หกสิบห้า นะครับ แถบที่สามคือเวลา ทีนี้ในเวลาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเป็นตัวแทนที่ราคาที่เขาประกาศไว้ในเว็บของกบข.นะครับ อันนี้นะครับ เวลาเขาประกาศเนี่ยเราเลือกดูเนี่ยมันจะประกาศออกมาเป็นแผนนะครับ ออกมาเป็นแต่ละแผนแล้วก็เวลาเนี่ยก็จะแยกต่างกันนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นเดือนเมษายนนะครับ เนี่ยเขาก็จะประกาศเป็นรายวัน บางทีรายสองวันบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าในการประกาศแต่ละครั้งเนี่ยเป็นระยะเวลาที่เท่าๆกัน อันนี้เราอนุมานเอานะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาลงในตารางนะครับ ซึ่งได้ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ข้อมูลนะครับ สามร้อยยี่สิบห้า ข้อมูลก็ประมาณเกือบปีนะครับ ย้อนหลัง คือยิ่งข้อมูลเยอะจะยิ่งแม่นนะ ยิ่งข้อมูลเยอะจะยิ่งแม่นนะครับ แล้วก็ใส่สูตรนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมเปรียบเทียบทางสถิตินะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อันนี้รันออกมาแล้วนะครับ ให้ดูสองตัวนี้นะครับ ค่านะครับ ค่าสองตัวนี้คือตัวนี้ครับ เวลานะครับ coef นะ coefficient นะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นของแผนของต่างประเทศนะครับ มีค่า coef อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม ความหมายของมันก็คือนะครับ ในช่วงเวลาที่เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่ง ยูนิต นะครับ หนึ่ง เรียกว่า หนึ่ง หนึ่ง ช่องเนี่ยนะครับ จะมีมูลค่านะครับ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาทนะ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาทนะครับ ในขณะเดียวกันแผนหุ้น หกสิบห้า นะครับ ในเวลาที่เพิ่มขึ้นที่เท่ากันนะ ราคาจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่า อันนี้อธิบายแล้วนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ปัดขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด แปลว่าอะไรครับ ทั้งสองแผนนี้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว แผนของหุ้นต่างประเทศนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป หนึ่ง หน่วยเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะกว่านะครับ เยอะกว่าประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บาทนะครับ ฉะนั้นถ้าเราใช้หลักการนี้เป็นการเลือกนะครับ ก็เราก็ควรจะเลือกแผนหุ้นต่างประเทศที่เวลา เมื่อเวลาผ่านไปแล้วราคามันจะขึ้นเยอะกว่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีปัจจัยเรื่องความเสี่ยงนะครับ มาในการคำนวณ อันนี้เราคำนวณแต่เรื่องของราคาอย่างเดียวนะครับเนาะสรุปนะครับ แผนหุ้นต่างประเทศเนาะ เมื่อเวลาผ่านไปขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม หุ้นต่างประเทศนะ foreign foreign นะครับนะครับ แล้วก็แผนหุ้น หกสิบห้า ขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า นะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นวิธีสำหรับ ตัดสินใจนะครับเผื่อใครจะนำไปใช้ครับ อัปเดตนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ วันที่ สาม เดือน ห้า เดือนพฤษภาคมครับ